อ่าครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีทำดาบนะ ตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่สี่เลยนะ อ่า แล้วก็วิธีหาวัตถุดิบในการทำนะ อ่ะ ขั้นแรกให้เราต้อง เราต้องมีนี่นะดาบ อ่า ตรงนี้เลยให้กดคลิกซ้ายไป แล้วก็รับปุ๊บ เนี่ยเราก็จะได้ดาบมาหนึ่งเล่มใช่ไหม นี่แล้วเราก็วิ่งไปตรงร้านค้า นี่นะ ตรงนี้นะ ถ้าเราซื้อมาหนึ่งอันนะ ซื้อมาหนึ่งอัน ราคา สองพันห้าร้อย โกนะ แล้วเราก็ไปตรงนี้ ไปที่สีเขียว ไปที่สีน้ำเงินนะเนี่ย เราก็เลื่อนหาเนี่ยนะ เทียคอปุ๊บ ใช่ไหม เรากดมา แล้วเรากดใช้ปั๊บ นี่ มันก็จะอัปเกรดนะเนี่ย นี่กลายเป็นขั้นสองแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวผมบอกจุดเกิดบอสหัวใจก่อนนะ คือคลิปที่แล้วผมลืมบอกนะ แป๊บนึง ต้องใช้ไอเทมที่บวกกระโดดสูงนะ อย่างเช่น อ่า อย่างเช่น นี่นะ Curse Power Off แล้วก็ Power Off แล้วก็ King Cloud นะเนี่ย นี่นะ อะไรเอ่ย นี่นะ แล้วถ้าเราเหยียบต้นไม้ตรงนี้ ปุ๊บ อ๋อ ตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วก็โดดขึ้นไป ชึบ นี่นะ เราต้องเลเวลห้าสิบถึงจะสู้ ถึงจะเข้าไปสู้บอสหัวใจได้นะ นี่ ชึบ นี่ ตรงนี้เลย นี่ นี่ สำหรับใคร เนี่ยนะ ผมลืมบอกไป ต่อไป วิธีทำขั้นสามคือเราต้องไปหาบอสทะเล ซีคิงนะ นี่ วิ่งตามผมมา ชึบชึบชึบ วิ่งวิ่งวิ่ง ขึ้นเรือ ปึ๊บ อ่ะ แล้วไปลงเรือสีเหลืองนะ เนี่ย กระโดดไป ปึ๊บ อ่ะ แล้วให้เราเข้าไปนะ เนี่ย แล้วก็โดดลงมา ปึ๊บ นี่นะ <coughs> นี่ บอสตัวนี้นะ นี่ เราตีบอสมันจะมีสองอย่างที่ drop คือ อ่า นี่นะ อยู่ไหนเอ่ย มัน นี่นะ มันจะเป็นตัวนี้นะ เป็นยา buff นะ แล้วก็จะเป็น Ocean Eye นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะ ขึ้นรูปให้ โอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ให้เราตีบอสตัวนี้นะ งั้นเดี๋ยวผมขอตัดก่อนแล้วกัน ถ้าได้แล้วผมจะมา เดี๋ยวนะ ขอไปตัดก่อนแล้วกัน อ่า หลังจากที่เราได้นะเนี่ย Ocean Eye ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นี่นี่รูปร่างแบบนี้เลยนะ อ่ะ ให้ไปตรงร้านค้าก่อน วิ่งไป ชึบตรงนี้นะเนี่ย ให้เราเคลียร์ช่องแล้วเรากดใช้นะ ให้เราถือใช้ดาบขั้นสองเลยนะ แล้วเราก็กดใช้ปุ๊บ นี่ ก็จะกลายเป็นดาบขั้นสามนะ อ่ะ แล้วขั้นสี่หายังไงใช่ไหมอ่ะ ขั้นสี่อ่ะจะขึ้นเรือกลับไปก่อน เราต้องไปตี บอส Challenger นะ อืม อ่าโดดขึ้นฝั่ง ขอเปลี่ยนของแป๊บนึงนะครับ เนี่ย อ่ะเนี่ย นี่นะ ขึ้นเรือสีฟ้ามา ชึบกระโดด อ่ะวิ่ง ชิดขอบไปชิดขอบ วิ่งชิดขอบนะเนี่ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บกระโดดขึ้นไป ถ้าใครไม่ถึงก็ ไปอีกทางได้นะ หรือเราจะว้ามาตรงประตูเขาเรียกว่าที่ที่ที่เทรดนะ แล้วเราก็เดินลงบันไดได้นะ อ่ะ เสร็จปุ๊บ ถ้าใคร speed ไม่ถึงผมแนะนำให้กินยา speed นะ buff ห้าขวดแล้วก็วิ่งขึ้นตรงนี้นะ นี่ชึบ ตรงนี้ อ่ะ นี่นะ ให้เรามาสู้บอสตรงนี้นี่ นี่นะ ต้องเลเวลร้อยยี่สิบห้านะ ถึง ถึงจะเข้าไปได้นะ ถ้าเรากระโดดลงไปแล้วเลเวลเราไม่ถึงนะเราจะตายนะ อ่ะ สมมติผมเลเวลร้อยสี่สิบแปดใช่ไหม ผมก็ลงได้ ชึบ นี่ตรงนี้ นี่ แล้วให้เราวิ่งมา วิ่งวิ่งวิ่งระวังด้วย ระวังตกกันด้วย นี่นะ นี่บริเวณบอสตรงนี้นี่ ให้เราสู้นะ บอสจะ drop อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ เป็น Mystical Urn กับ Strange Mystical Urn นะ นี่สองอย่างนี้ ไอเทมสองอย่างนี้ทำอะไรได้ใช่ไหม คือไอเทมสองอย่างนี้คือมันจะสุ่ม อ่า เรียกว่าไง ที่อัปเกรดคลาสสี่นะ อ่า ก็ ไอเขาเรียกว่าอะไร Mystical Urn จะมี เขาเรียกว่าเจ็ดคลาสนะที่เราต้องหานะ คือในนั้นจะมีเจ็ดอันใช่ไหม คือเราต้องสุ่มหานะ จะมีโอกาสหนึ่งในเจ็ดนะที่จะได้ star นะ นี่ อ่า นี่นะ Star Fragment นะเนี่ย จะมี จะมีอันนี้นะ ให้เราต้องให้เราต้องกดหานี่นะ จาก Mystical Urn นะ อืม นี่มันก็จะมี Star Fragment นะในนั้นมีหนึ่ง Star Fragment สองเนี่ย Reality Fragment นะ สาม Time Fragment อ่า ต่อไป สี่ Chaos Fragment ห้า Hope Fragment อ่า อะไรอีก อ้าว มีแค่ห้าอันเหรอ มันต้องใช้หกนะ มันต้องมีเจ็ดอันไม่ใช่เหรอ อ้าวกำ งั้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ อ่ะ โอเค สมมติพอเราได้ปุ๊บ เราให้เราไปที่ Arsenal นะ ไปใส่ ชึบชึบ แต่โอกาสสุ่มมันก็ค่อนข้างออกยากเหมือนกันนี่ผมก็ตีหลายตัวเหมือนกัน กว่าจะได้ star นะ ก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนนะ บางคนอาจจะตีทีเดียวแล้วสุ่มแล้วก็ได้นะ อ่ะนี่ นี่ชึบให้เรากดใส่ปั๊บนี่นะ ให้เราต้องใส่ดาบขั้นสามเลยนะ ก่อนจะกด Star Fragment นะ นี่ นี่นะ กดปุ๊บ นี่ นี่นะ ดาบก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้เลย นี่ เท่มากขั้นสี่ พอเราอัปเกรดดาบเป็นขั้นสี่ใช่ไหม เราจะได้ passive item มานะ อืม อยู่ตรงไหนเอ่ย อ้าว หรือจะเป็นที่กด อ้าว อ้าว ผมน่าจะพูดผิดนะ น่า น่าจะไม่ได้นะ ต้องสุ่มเอานะ อืม <coughs> น่าจะสุ่มเอาแหละนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับการทำสอนทำดาบตั้งแต่ขั้นหนึ่งถึงขั้นสี่นะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ